เมื่อกล่าวถึงคนตายเอาอะไรไปไม่ได้ คำกล่าวนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมคะ โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนป่วย โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนเจ็บ โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่เด็กแว้น โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนเมา โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนชรา แต่โลงศพมีไว้ใส่คนที่ตายหรือว่าคนที่จากไปเท่านั้นเองค่ะ สิ่งนี้ที่ทุกคนไม่สามารถหนีพ้น เพียงแต่ว่าจะจากไปช้าหรือเร็วเท่านั้น เราทุกคนไม่สามารถกำหนดได้เลยว่าจะจากไปเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ที่กำหนดได้ ถ้าการจากไปไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ใครต้องเป็นทุกข์ เราได้กำหนดค่าความสามารถของคุณ ค่าตัวของคุณไว้หรือยังคะ หากจากไปลูกเมีย พ่อแม่สามารถอยู่ต่อได้ไหม ถ้าไม่มีคุณ หยุดคิดสักนิด ถ้าวันนี้คุณฝากเงินเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อในอีก สิบ ปีข้างหน้าหรือระหว่างทางเกิดเหตุ เงินในที่นี้จะทำหน้าที่ของมัน จะเป็นเงินทุนให้ภรรยาของคุณ จะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกของคุณ จะเป็นเงินที่ดูแลพ่อแม่ของคุณ จะเป็นเงินที่ดูแลคุณยามเกษียณ ให้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ทำหน้าที่ของมันนะคะ